สวัสดีค่ะ ช่วงบ่ายๆ ช่วงเย็นๆนะคะ ลูกค้าขาดวงอาทิตย์กำลังจะตกแบบนี้นะคะ ลูกค้าขาช่วงนี้นะคะจะมาเสนอเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ ลูกค้าขารุ่นนี้เป็นตู้เสื้อผ้าสามบานนะคะ ชื่อว่ารุ่นเอวาค่ะ ด้านในของเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าขามีชั้นมีราวให้นะคะ แขวนเสื้อผ้าชุดยาวชุดอะไรได้จุกๆเลยนะคะ ลูกค้าขามีราวแขวนให้ทั้งหมดสามราวนะคะ ลูกค้าขาเป็นสี solid ราวไฟแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าขาสีตัดกันมากคือดีค่ะ ลูกค้าขาตอนลูกค้าแต่งบ้านสไตล์โมเดิร์นแบบว่าดูดีดูหรูเลยค่ะ ลูกค้าขาซื้อไปในราคาที่ไม่ต้องแพงแต่ลูกค้าได้ตู้เสื้อผ้าที่สวยแล้วก็ราคาถูกด้วยนะคะ ลูกค้าขารุ่นนี้นะคะคือสวยจริงๆนะคะ เปิดมาด้านในก็จะมีราวให้ด้านบนนะคะ แล้วก็มีราวให้ด้านล่างแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าขาเนี่ยค่ะ มีราวให้ด้านล่างแบบนี้ด้วยนะคะหนึ่งราวค่ะ ลูกค้าขาชั้นบนก็อาจจะเป็นแขวนเสื้อหรือว่าด้านล่างนี้ก็จะเป็นแขวนกางเกงนะคะ ลูกค้าขาคือสวยจนอีกฝั่งหนึ่งก็จะ